สถานที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหน เมื่อมีคนไปท่องเที่ยวโบสถ์สวยๆก็ไปกันมาหรือยัง อยุธยาก็มีโบสถ์สวยงามเป็นถ่ายทำในละคร ก็ทำให้ของ ขายดิบขายดี ขายกันไม่ทันเลย ก็ เล่าสู่กันฟังเพื่อนถามมาว่าไปเที่ยวมาหรือยัง ไปตรงนั้นไปตรงนี้มาหรือยัง เราก็เลยคุยให้ฟังว่าโอ้เราไปมาแล้วเห็นเขาเอารูปมาโชว์เอามาถามเราก็มีรูปเหมือนกัน เราก็ไปหยิบรูปมาเอามาโชว์เอามาให้คุย เอามาคุยให้ฟังด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่อยุธยา ก็วัดนักบุญยอแซฟจะถึงก่อนวัดชัยวราราม ที่เขาเอามาถ่ายกันในละครที่ฮิตติดตลาดมากๆเลยบุพเพสันนิวาสแม่กาลเกตเนี่ย คนก็ตามกันมาดูมาชมกันเยอะแยะ เผอิญว่าช่วงนั้นเราก็ไปเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้เข้าตัวเมืองเราไป ทานอาหารไปทานกุ้งแม่น้ำกันเนี่ย อยุธยาเขามีกุ้งแม่น้ำอร่อยอร่อยตัวโตๆแล้วก็เป็นธรรมชาติ เราก็ไปเที่ยวกัน เราไปทานอาหารทานเสร็จแล้วเราก็ไป เข้าโบสถ์ไปชมโบสถ์แล้วเราก็ต่อเข้าเมืองไปอีกก็ไปชมวัด ชัยวัฒนารามเนี่ยแหละวัดเนี้ยตอนที่ไปก็ละครแม่กาลเกตเขากำลังฮิตพอดีนะ ก็เลยมีคนใส่สบายนุ่งสบายอะไรแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย วัดที่ว่ากว้างใหญ่ก็เลยแคบไปถนัดตาเลย เราก็พูดถึงวัดโบสถ์แคทอลิกที่เราไปมาเหมือนกันเขาอยู่ข้างนอกนะยังไม่ได้อยู่ในตัวเมืองชื่อว่าวัดยอแซฟเขาก็มีวิจิตรบรรจงมากๆที่เขาล่ำลือกันว่าสวยงามสถาปัตยกรรมสวย เราก็เลยได้ถ่ายรูปเก็บรูปเอาไว้ แล้วเราก็ไม่ได้ลงไม่ได้โชว์ให้ใครๆเห็นหรอก พอเวลานี้เพื่อนมาถามมาถ่ายอะไรเราก็เลยไปหยิบมาเล่าให้เราไปมาแล้วหลายที่ทีเดียวแหละ วันเวลาที่มีเวลาว่างๆเราก็นัดไปทานอาหาร แล้วก็ตามด้วยชมสถานที่แล้วก็เก็บรูปภาพเนี่ย อย่างอยุธยาก็ไปง่ายๆ ไปเช้าเย็นกลับได้สบายๆแต่ถ้าไปที่อื่นเนี่ยเราก็ต้องไปค้างอ้างแรมไปพักไปเที่ยวไปจองโรงแรมไปพักเพราะว่ามันไกลหน่อยต้องค้างคืน อย่างเนี้ยจันทบุรีเนี่ยก็มีโบสถ์สวย เราก็ไปพักค้างคืนนอนโรงแรมแล้วก็เที่ยวที่นั่นด้วยเลยเนี่ย วัดที่นี่ก็ โบสถ์ที่เนี่ยนะก็สวยงามมากๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่เขาว่าสวยกันมากๆเวลาที่เราได้ไปต้องเดินทางต้องใช้เวลาหลายวันเนี่ยเราก็เลยเดินทางให้ทั่วให้รอบเลยและจันทบุรีเขาก็มีเรื่องของพวกพลอยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีให้ชมแล้วก็มีโบสถ์อีกหนึ่งโบสถ์เป็นอารามแม่ชีที่โด่งดังมากอารามคาเมลเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ไปมาเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยได้เอารูปมาลงมาโชว์ให้ใครเห็นนะคะก็เก็บไว้ดูกันเองในบ้านเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็ต้องถ่ายรูปกันอยู่แล้วเป็นปกติธรรมดาโบสถ์นี้เขาก็ขึ้นชื่อมากๆว่าสถาปัตยกรรมสวยมากๆเหมือนยุโรปถ้าใครเห็นแต่โบสถ์เนี่ยก็คิดว่าต้องเป็นต่างประเทศแน่ๆพอวันนี้เพื่อนมาถามไถ่เราก็เลยหยิบเอามาคุยกันแล้วก็ถือโอกาสนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะ เล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ย้อนนึกถึงอดีตว่าวันที่เราไปเนี่ยแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นไปทานอะไรที่ไหนเนี่ยมันก็นึกย้อนความรู้สึกไปแบบเดิมด้วยเหมือนเราเพิ่งไปมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเราในครอบครัวเราอย่างเงี้ยปกติทั่วไปถ้าเราอยู่บ้านเราก็ฟังดนตรีฟังเพลงนะวันนี้ก็ขอไม่เอาเพลงมาลงเพราะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะคะก็เล่าให้ฟัง เราก็ชอบดูดนตรีชอบฟังเพลงในบ้านเราก็เป็นบ้านแห่งเสียงเพลงชอบเล่นดนตรีกันเงี้ยคุยกันน้อยแต่เล่นดนตรีกันเยอะนะคะใครถนัดอะไรแต่ละคนก็มีมุมของตัวเองก็เอาออกมาเล่นเอาอะไรตามที่ชอบฝึกมือฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ ตามประสาคนมีความสุขอยู่กับการอยู่บ้านเนี่ยทุกคนก็มีความสุขกันหมดนะคะ ทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีความสุขก็ทำไปเลยแล้วก็คนหนึ่งทำไปคนอื่นไม่ก็นั่งฟัง เพราะดนตรีเนี่ยคือยาวิเศษนะคะทำให้ใจเราสบายมีความสุขในการใช้ชีวิตแต่ละวันแล้วเราก็นึกถึงว่าเราไปเที่ยวเนี่ยแต่ละที่เขาก็มีของขายไม่เหมือนกันนะ ไปเมืองจันทร์ก็มีอาหารคนละแบบมีพลอยมีพระมีอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ประดับประดาด้วยเพชรพลอยใส่เข้าไปในรูปพระให้เราได้ซื้อหาได้เอากลับบ้าน ถ้าเราไปอยุธยาเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศ แตกต่างไปอีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นประเภทของเก่าของอะไรต่างๆที่ว่ามีมานานก็รำลึกไปถึงอดีตชาติที่ผ่านมาตั้งแต่สมัย อยุธยาพระนารายณ์อะไรอย่างเงี้ยการไปท่องเที่ยวมันก็เป็นอย่างเงี้ย ได้บรรยากาศแตกต่างกันไปแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคนะคะ เราก็ไปมาตลอดไปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชม แบ่งปันกันเล่าสู่กันฟัง และที่ไหนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ สินค้าต่างๆ เขาก็ขายดิบขายดี คนมาแล้วเที่ยวแล้วชมแล้วถ่ายรูปแล้วเนี่ยเขาก็มีบริการชุดอะไรต่างๆ มาให้เช่านะ ช่วงสมัยละครดังๆเนี่ยแม่การะเกดทุกคนก็แต่งชุดไทยกันหมดก็เลย ร้านค้าก็มีรายได้จากการให้เช่าเสื้อผ้าถ่ายรูปให้เข้ากับบรรยากาศ และอีกอย่างที่ขายดิบขายดีก็คือสินค้าอาหารการกิน โรตีสายไหมเนี่ย โรตีอันเนี้ยขายดิบขายดีมากเขามีทั้งโรตีสีขาวธรรมดากับโรตีอะไรนะเลยสีเขียวใช่ไหมก็น่าทานขายดีมากๆเลย ขายดีจนกระทั่งว่ารถติดกันทั้งถนน เพราะคนจอดรถซื้อ หาที่จอดรถตะเวน หาจอดวนกันเนี่ยนะคะ ก็มีหลายสิบล้านทีเดียว แต่ก็ขายดีทุกร้านขายหมดเกลี้ยงทำสดๆทำอย่างเงี้ยคนก็รอด้วยแล้วทำไปขายไป ทุกคนมีสต็อกหมดนะคะ ก็เป็นช่วงน่าจะประมาณ 1 ปีทีเดียวที่ว่าเงินสะพัดมากๆนะคะ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเห็นไหมคะรถติดก็คนในรถก็ลงไปซื้ออีกคนก็ขับรถต่อไป <laughs> วนพอซื้อได้แล้วก็กลับมารับขึ้นรถเนี่ยนะคะ ก็เป็นสุขสนุกสนานของชีวิตในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็คงขอบคุณเล่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ คงขอบคุณแล้วกดติดตามมาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็คุยกันต่อไปในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้คงขอลาไปก่อนนะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี